ນີ້ ຕົກແລ້ວທຸກຄົນ ປີກຫັກເນາະ. ໂອ້ ນົກເປົ້າເຂົ້າທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນົກເປົ້າເນາະ ກີ້ນີ້ ດຽວໄປເບິ່ງນົກເປົ້າທຸກຄົນ. ໃສ່ເລີຍ ກູລະກໍຄລິກລົງນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄ້າງ ຄ້າງ ນີ້ ນີ້ ນີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ຕົກແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ປ່າແຖວນີ້ມີນົກເປົ້າເສີຍທຸກຄົນ. ວ້າວ ແຕ້ມແລກແຫກໝານເຮົາມື້ນີ້. ນົກເປົ້າ ນົກເປົ້າ. ນົກກຳລັງເຂົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ລ້ຽງຢູ່. ໝານ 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 ໝານມື້ນີ້. ແຕ້ມແລກຂອງເຮົາ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ນົກເປົ້າໂຕນີ້ ຄັກໆໆ. ຖືວ່າທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາມາແຕ່ເຊົ້າຫຼາຍ ເຮົາຊິເປີດກ້ອງຕອນເຊົ້າກະບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ວ່າເຮົາມາມື້ນີ້ພາທຸກຄົນມາຈອບນົກກິນໝາກໄຮທຸກຄົນ. ກົກໝາກໄຮຢູ່ເທິງຫົວເຮົາເນາະ. ໂອ້ ສູງເນາະ ປະມານ 30 ກວ່າແມັດເນາະ. ສູງຫຼາຍກົກໄມ້ກົກນີ້. ເອົາມາ ດຽວມື້ນີ້ລຸ້ນນຳກັນທຸກຄົນ. ຈອບນົກກິນໝາກໄຮເນາະ ຊິໝານຫຼືບໍ່ໝານ ຫຼືຊິໄດ້ຈັກແຕ້ມຈັ່ງໃດກໍຢ່າເນາະ. ລອງເບິ່ງລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າກົກໝາກໄຮນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄກບ້ານປານໃດເນາະ ປະມານ 4-5 ຫຼັກຈາກບ້ານ. ອອກມາຂີ່ລົດຈັກຄາວດຽວເນາະ. ມື້ນີ້ລຸ້ນນຳກັນທຸກຄົນ ມື້ນີ້ໝານບໍ່ໝານແນວໃດກັນເນາະ.
อีกแต้มหนึ่งทุกคน นกกระโดกเนาะ แต้มที่สองเนาะอันนี้นกเป้าแต้มแรก นกกระโดกมันเข่าอีกด้านหนึ่งทุกคน ด้านที่ห้องบริตั้งกล้องมาเนาะ นกเขาก็นำไปเลย ผู้ดีๆยิงเนาะ เสียดายแต่ถ่ายบ่เห็นตอนยิงนะทุกคนเนาะ โอ้มันสองแต้มมาทุกคน นกกกให้มันใหญ่เนาะ มันตากออกสองข้าง ผมยิงข้างนี้เลยนกมันไปเข้าข้างนั้นเราก็เลยนำไปยิงข้างนั้นเนาะ มันมาทุกคน ก็เล่นหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็เล่นหลายเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เสียแต่มันสูง ก็เล่นเขาทุกคนเดี๋ยวจะลองยิงก็เล่นมั้งเนาะ ตกแล้วทุกคน ถือเสยเนาะ ก็เล่นทุกคนก็เล่น ยิงก็เล่นมั้งเนาะ ว่ากกมันสูงหลายทุกคนเล่นมันตกตัวใหญ่เนาะ แต่ก็ถือเสย เดี๋ยวเขาไปเก็บกันทุกคน ตกมาแถวนี้แล้วเนาะ อ๋อเห็นแล้วทุกคน นี่ โอ้ ตัวใหญ่เนาะ ถือเสยทุกคนสูงขนาดเลย แนมขึ้นไปนกกระเล่นตัวท้อยังนี่ นะสามแต้มทุกคนมัน มัน สามแต้มแล้วทุกคน นกเป่านกกระโดกแล้วก็กระเล่น นกเริ่มพายเลยทุกคน เนาะพอเขาเข้ามา มีการเฮ็ดสุ่มโมโหว่ากลุ่มใดเนาะมันยิงก่อน มีคนมันยิงก่อนแล้วนกเริ่มแตกมันอาจจะใหญ่ไปอีกกงให้กกหนึ่งเดี๋ยวเขาจะนำไปเบิ่งอีกกงให้กกหนึ่งนะ เดี๋ยวพาทุกคนนำไปเบิ่งอีกกกหนึ่ง กกนี้นกบ่ค่อยเข้าเลยทุกคนไปเดี๋ยวใหญ่ไปเบิ่งกกใหม่ เขายิงนกกระโดกตกอีกทุกคน ตัวหนึ่งเนาะกำลังย่างออกแต่กกให้ มีเงาให้ ว่าจะย้ายไปเบิ่งกกแล้วเนาะมาแล้วนกมัน เข้ามาง้ออยู่ไกลๆนี่ทุกคน นกกระโดกนกกระโดกอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเขาไปเก็บก่อนนะ แถวนี้แหละทุกคน เบิ่ง หาเห็นบ่วะนี่ โอ้ทุกคน นกกระต่าย ปีกหักเนาะ โอ้ นี่ แต้มที่สี่เขาเนาะ นกกระโดกมันๆทุกคน ไปเดี๋ยวจะย่างเลาะขึ้นไปนี่เนาะไปเบิ่งกกไฮอีกกกหนึ่งนะทุกคนเนาะ ไปมันๆมัน เดินทางมาฮอด กกไฮต้นที่สองค่ะทุกคน กกใหญ่ๆเนาะกกนี้ โอ้ทุกคน สูงหลายต้นนี้เนาะ น่าจะถึง40กว่าเมตรไปแล้วทุกคนเลย สูงแห้งเนาะ ไปลองลุ้นกันว่าเราจะได้แต้มเพิ่มบ่มัน เพราะว่ามันเริ่มซัวแล้วเนาะ อาจจะมีเวลายิงอีกคราวหนึ่งเนาะคนเนาะ อาจจะมีเวลายิงอีกบ่โดนปานใดเนาะ เดี๋ยวจะคอยกลับไปเบิ่งทีมงานเขาเพราะว่ามื้อนี้เขามากันอยู่3คนเนาะ มีเบานิ้วเบาเล่า เพิ่นก็มามื้อนี้แล้วก็ แอดเบาผู้ไทยก็มานำกันมื้อนี้พี่น้อง เนาะทุกคนก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันเบิดเนาะ แต่ว่าสุเพิ่นเป็นสายเตาไก่ เข้ามาหาเราดักยิงนกกินมาให้เนาะ เดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งนกกันจะหน่อยจะกลับไปเบิ่งว่า ทางสุเพิ่น สิมานบ่สิได้กำแข่งบ่มื้อเนาะ ไปเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเราไปรุ่น นกกินมาให้กกนี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ไปลุย นกฮอนจุกหลายขนาดทุกคนเลย เซลๆอยู่ ฝูงเลยเนาะ คันว่าเฮาบ่ถ่ายิงนกใหญ่นี่โอ้ ยิงนกฮอนจุกนี่ก็บ่เป็นง่ายปิ้งแซ่บอีกทุกคนเลย อ๋อ คือว่า กกนี่คือว่าบ่ได้แต้มเพิ่มเนาะทุกคนเนาะ มันลมแห้งหลายเนาะ โอ้กกสูงขนาดเลย สูงทั้งใหญ่ เดี๋ยวเราจะกลับไปยิงใส่ตัวกกเบิ่ง กกเก่าก่อนเนาะ กกนี่บ่ไหว ลมแห้งหลายทุกคน ยิงบ่ได้เนาะ นกก็เข้าอยู่แต่ว่า มันล้มเลยเนาะ เขาบ่สามารถแนมหานกเห็นช่ำ ว่าล้มแบบอย่างโหดเลย เดี๋ยวกลับไปเบิ่งกกเก่าเนาะทุกคนเนาะ อย่าเอามาเลยเบิ่งแคมป์เขาก่อนทุกคน มาเบิ่งว่าทีมงานเขามีไผกลับมาแล้วบ่เนาะ โอ้ยังพันมีไผมาเนาะ ยังมีไผมา เนี่ยเมื่อคืนนี้เขานอนนี่แหละทุกคน เนี่ยปูเปกันนี่เนาะ ตั้งไฟพิงพร้อม เดี๋ยวจะกลับลงไปเบิ่งกกไฮอีกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าทีมงานเขายังพันมีไผมาเนาะ ไปเบิ่งนกกินไฮก่อน ไป เอานกกระดกตกทุกคน ถ่ายบ่ทันเนาะ แต่กล้องบ่ทันนกเขามาไว ตกอยู่เทิงทุกคนเถอะ ไปเลาะหาผมเนาะ โอ้ตัวนี้ยิ่งไกลเนี่ยทุกคน นกเขามาจับอยู่ปลายหลอนเนี่ยเนาะ สูงเติบ เลาะมันก่อนทุกคน ตัวหกแต่บ้าน เห็นบ่ได้ โอ้เห็นแล้วทุกคน นี่ โอ้เขาจุดกักมันยัง ตบเอิกแล้วเนาะ ฮะได้แต้มเพิ่มอีกแล้วทุกคน มัน โอเค ไปกลับลงแคมป์เขาทุกคน ถือว่ามาให้กกนี้ ยังหลายสมควรนะทุกคน ยังได้ยิงอีกหลายมืออยู่ แต่ว่า มันลมแห้งนี่แหละเป็นอุปสรรคในการยิงทุกคน อ๋อดกขนาดนี้มาให้ตรงนี้สังเกตจาก พื้นทุกคน เป็นหมากให้ใหญ่เนาะ หมากให้ใหญ่นะหมากใหญ่หมากใหญ่นะ หมากบักใหญ่หมากงามเลยนะ อีกกกหนึ่งนะ น่าจะเป็นหมากให้หินทุกคน หน่วยเรืองคือกันแต่มันจะหน่วยน้อยกว่านี้ จะบ่ใหญ่ปานนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวกลับขึ้น ของซุ่มเขาเก่านะ ไปบอลดักยิงเขาเก่า ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งทุกคน เอาหัวเลยตัวนี้เนาะ มันเข่าอยู่ข้างคุณนะเขา นำไปยิงเอา มันประทันเข่าหอดโกให้นะจอบไปเบิ่งอยู่ข้างคุณ ได้เพิ่มอีกตัวหนึง จะได้แต่เอากล่องไปบ่ได้ทุกคนเลย นะถือว่า โอเคแล้วได้สำเร็จก็มาอยู่เนาะ ลมแห้งเลยทุกคนเลย แต่จอบเบิ่งอีกแค่หน่อยก่อนนะ ถือว่า เขาก็พอได้กินอยู่เนาะ มานอยู่เป็นจังไดทานแอด
ประมาณเลย
ประมาณเลย <laughs> ล้มหลายแล้วทุกคนเนาะ ต่อไก่ก็บ่ได้ ยิงนกก็ยิงมันยาก เพราะมันล้มหลายกงไม้ปีงนะนี่ครับ โอ้โอ้ เอา
โอ้
ยังไปอยู่ทุกคน โอ้ หมอนี่กะ ดื้อขนาดทุกคนเด้อ มันบ่ตายเนาะมันตายคัก มันตายเลยแหละ บ่ถึกจุด อันนั้นปานใดเนาะ เออ
ได้ก็ได้แต่ต้นน้อย
นี่เนาะทุกคน กระโดกสี่เนาะนี่ ตัวนี้ถือว่า สุดยอดเลยแล้วหมอนี่ เฮาบ่คิดว่ามันสิยังอยู่เนาะแถวนี้เนาะ แต่เป็นเมื่อก่อนนะมีเนาะ เมื่อก่อนพระแหน่เพิ่นว่ามี
นี่แต่มีเวลา
หลายแต่ว่า ปัจจุบันนี้บ่คิดว่ามันจะยังอยู่ เห็นแต่บิดก็บ่คิดว่าแม่นเพิ่นซับนะคิดว่าเป็นนกแก้วนกหยังพุ่นแหละเห็นหางสียาวๆ
พลึบมาบ่
ยิงลงมาเพราะว่า เป็นนกเป่าเนาะถือว่ามันมาเนาะทุกคนมื้อนี้ ก็เล่นในตัวนึงทีมงานเฮาผู้นึงก็น่าจะเมื่อก่อนเลย
เมื่อก่อน
<laughs> บ่เห็นเพิ่นเนาะ
ไม่ค่า
หลังจากกลับ
ไม่เฮา
มาต่อไกลจะเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ
มันไม่เฮาดีนะ
ฮะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าเขาดีอยู่นกหลายอยู่ แต่มันสวยมามันล้มเลย แนมบ่เห็นซ้ำจักมันเข้าบ่เข้าก็
คันมันสงัด คันมันสงัดนี่เฮาก็นี่นะ
กกนากัดค่อยไปอยู่เลย บ่ปานใดตัวน่ะ
บ่ได้
มันสูงแน่ครับ ส่วนหลายนกเลืองนกกระริ้วเขาเนาะ อ่ะหลังจากนี้เขาก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคน มื้อนี้ถือว่าโอเคเนาะพอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ก็ ทีมงานเขาผู้หนึงกลับก่อน <laughs> บ่ฮู้ว่าหมานบ่หมานซ้ำจักได้บ่ได้หรืออะไรมิจิลีอยู่ บ่เห็นนกคนกองไว้ให้เบิ่งซ้ำเนาะอ่ะถือว่าพอๆกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราไว้เนาะ ไว้จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ติดตามเบิ่งว่าคลิปหน้าเราจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบใดอีกเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน มันๆเนาะได้นกเป่ามาปิ้งมื้อนี้